Super TOEIC 2025 กับอาจารย์เอมจ้า โอ้ยวันนี้ตัวเล็กเหมือนเดิม แต่ข้อนี้เป็นข้อประเภทอะไร ถ้าดูจาก choice แล้วทุกคนเป็นข้อประเภท pronoun เป็นคำ pronoun นั่นเองนักเรียน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคำ pronoun นั้น โอ้ยข้อนี้ไม่ยากเลยเจอ verb แท้คือคำว่า had ใครตอบได้ตอบมาในคอมเมนต์ ตอบไม่ได้ไม่เป็นไร เซฟคลิปนี้ไว้แล้วดูคลิปนี้ให้จบไป ข้อนี้นะครับนักเรียนเราเจอ verb แท้นะ had not imagined had not imagined เป็น verb แท้ อะไรขึ้นต้นหน้า verb แท้คำตอบคือ ประธาน ประธาน pronoun ตัวไหนเป็นประธานได้ระหว่าง his ซึ่งเป็น adjective himself เป็นอะไรครับ reflexive pronoun he subject เป็นประธานครับ และ him เป็น object เป็นกรรมครับคำตอบข้อนี้มันออกแล้วง่ายมากเลยจากด้านบนคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ C cat นั่นเอง ใครตอบข้อ C cat ก็เก่งนะ เออ ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ใส่ he ลงไป Mr. Chen was surprised by the promotion because he had not imagined that it could happen this year. เขาเนี่ย Mr. Chen เนี่ยเขารู้สึก surprise นะโดยเรื่องของ promotion คือการเลื่อนขั้นนั่นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้จินตนาการหรือไม่ได้คิดไว้วิคิดฝันไว้เลยว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้นั่นเองอ่ะข้อนี้ไม่ยากครับ โอเค pronoun ต้องเก็บเต็มทุกข้อ